ไปพูดคุยกับทางด้านคุณอภิวัฒน์ ทวีศิริเวทย์นะครับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ Liberator จำกัดหรือว่าโค้ชบาสนั่นเองนะครับโค้ชบาสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอกพี่ออฟพี่โจครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
ครับคำถามแรกเลยฮะโค้ชบาสย่อวันนี้อาจจะย่อเยอะนิดนึงย่อไปต่อไหมครับ
ถ้าระยะสั้นระยะสั้นคือเป็นการย่อเพื่อสะสมกำลังเตรียมที่จะปรับตัวขึ้นใหม่ครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวดัชนี
อืม ครับ
SET Index คือ เรามองภาพหลักเนี่ยไปต่ออยู่แล้วแต่ว่าโอเคช่วงนี้มันเป็นลักษณะการ ลดความร้อนแรงลงหลังจากที่ก่อนหน้านี้คือที่มันขึ้นมาชุดเดียวแบบค่อนข้างรุนแรงนะครับกลับมายืนพันสี่ได้นะครับขึ้นมาจากฐานแถวหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ หนึ่งสองแปดศูนย์เนี่ยเราไปทำไฮรอบเนี่ยคือหนึ่งสี่สามศูนย์นะครับคือขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับก็เอ่อต้องบอกว่านะครับล่าสุดเนี่ยนะล่าสุดเนี่ยมันย่อตัว
ครับ
ลงมา ปิดแกปนะครับปิดแกปที่บริเวณเอ่อแถวหนึ่งสี่ศูนย์หกนะครับหนึ่งสี่ศูนย์หกตรงนี้เนี่ย
อืม
ตอนแรกตอนแรกผมมองว่า มันจะเป็นลักษณะเขาเรียกว่าเป็น runaway gap นะถ้านักลงทุนสังเกตในกราฟดีๆนะมันจะมีอยู่สอง gap ของตัวดัชนี SET Index นะครับ gap แรกเนี่ยทำไว้ตอนวันที่ห้ากันยานะครับตอนจังหวะที่เกิด
ครับ
Big White Candle ดีดขึ้นมาแรงๆนะครับขึ้นมายืนพันสี่จังหวะนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะการเปลี่ยนแนวโน้มเขาจะ
อืม
อืม
เรียกว่าเป็น
ครับ
breakaway gap breakaway gap นะครับแล้วพอหลังจากวันนั้นเนี่ยวันต่อมาวันที่หกนะมันเปิด gap ทิ้งไว้ที่หนึ่งสี่ศูนย์หกถึงหนึ่งสี่หนึ่งสาม นะครับตรงนี้เนี่ยตอนแรกนะตอนแรกแต่เดิมเลยเนี่ยผมมองว่ามันเป็น
ครับ
runaway gap มีลุ้นเป็น runaway gap runaway gap คือ gap ไปต่อระหว่างเทรนการขึ้นนะครับก็ แต่ว่าแต่ว่าปกติเนี่ย runaway gap จะไม่ถูกปิด
อืม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันลงมาปิดแกปตรงระดับดังกล่าวที่มันเปิดทิ้งไว้คือหนึ่งสี่ศูนย์หกนะครับตรงนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นการย่อระยะสั้นดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ runaway gap พอไม่ใช่ runaway gap มันเป็น common gap ธรรมดาดังนั้นเนี่ยแรงการขึ้น คืออาจจะไม่แข็งแข็งแกร่งเท่า runaway gap แต่ว่าถามว่าปิด gap ได้ไหมปิดได้ไม่มีปัญหาแต่แค่ว่าเอ่อมันมันสะท้อนให้เห็นถึงว่าแรงการขึ้นมันมันเริ่มไม่ไม่แรงเหมือนก่อนหน้าแล้วแต่ว่าอย่างไรก็ดีเทรนโดยรวมเนี่ยยังคงเป็นบวกก็ย่อลงมารอดูรอบการสร้างฐานในครั้งนี้ว่ามันจะยกฐานสูงขึ้นไหมนะครับแต่ว่าให้ผมประเมินว่ายังไงก็น่าจะยกฐานสูงขึ้นรอดูว่ามันยืนตรงไหนนะครับสำหรับรอบนี้ก็มันจะมีแนวรับรอทดสอบนะครับ พันสี่ พันสี่ ถ้ายังยืน พันสี่ ได้ ผมว่าการลุ้นตี high ใหม่ยังมีอยู่ค่อนข้างสูง แต่เต็มที่นะครับ เต็มที่เราให้ไม่เกิน หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ ในการย่อตัวในรอบนี้นะครับ
อืม
อย่างดีเนี่ยก็ไม่ควรหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย แต่ว่าอย่างแย่เลยอย่าอย่าหลุด หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ แล้วกันเพื่อรักษารอบการแกว่งตัวในภาพหลัก เพราะว่าในทางเทคนิคเนี่ยตัว SET Index เนี่ยมันมาดีค่อนข้างมากนะครับ คือ break สองร้อย วัน break ทำ high ใหม่ทำ new high นะครับ เปิด gap ทิ้งไว้ด้วย ดังนั้นเนี่ยว่าเทรนด์ใหญ่ของตัวดัชนี
ครับ
SET Index เนี่ยมันยังคงดูดีอยู่ แค่ช่วงนี้มันแค่เป็นการย่อตัวระยะสั้น เพื่อสะสมกำลังเตรียมที่จะปรับตัวขึ้นใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
วันนี้มีมีหุ้นไหนที่ห่อกลับบ้านได้ไหมครับตลาดแบบดูย่อๆแบบนี้ครับ
ก็พยายามเลือกหุ้นที่ คือถ้านักลงทุนสังเกตเนี่ยหุ้นที่ย่อวันนี้เนี่ยมันจะเป็นหุ้นใหญ่ๆที่ขึ้นมาก่อนหน้านะครับคือแบบก็เริ่มแบบลักษณะการย่อตัวลงมา
ใช่ครับ
ผมมีตัวหนึ่งนะครับที่เอ่อหน้าหน้าเข้าเก็งกำไร หน้าเข้าเก็งกำไรนะครับ ก็เอ่อ ที ยู ครับ ที ยู ที ยูเนี่ยรอบรอบที่ผ่านมาไม่ขึ้นตามตลาดนะ
อืม
ไม่ขึ้นตามตลาด ต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่ laggard กว่าเพื่อนนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยวันนี้มันลงมาแตะแนวรับแถวบริเวณ สิบห้า บาทนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นฐานแนวรับสำคัญค่อนข้างมากนะครับ ก็เอ่อมองว่ามีโอกาสเป็นจังหวะในการเข้าเทรดที่ดีนะครับ มีการที่ได้เห็นการฟื้นตัวกลับค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ
อืม
อีกตัวหนึ่งคือผมยังชอบกลุ่มแบงก์ ยังชอบแบงก์ในช่วงนี้นะครับ
ครับ
ก็คือตัว K-Bank K-Bank เนี่ย SET Index ปิด gap แต่ K-Bank ไม่ปิด gap นะนักลงทุน ถือว่าแข็งแกร่งมากนะนะครับแล้วก็
อืม
upside เนี่ยมันยังยังมีค่อนข้างกว้างอยู่นะครับ มีโอกาสที่ได้เห็นการฟื้นตัวขึ้นต่อนะครับ รอบนี้ตัว K-Bank ก็ยังมองว่ามีลุ้นการตี high ใหม่นะครับ ที่บริเวณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ขึ้นไปทำ high ใหม่นะครับ อย่าง upside ยังยังมีค่อนข้างเยอะนะ ตัว K-Bank เรายังชอบอยู่นะนะครับ
ครับ
กลุ่มแบงก์หลายๆตัวเลยเนี่ยนะครับ คือค่อนข้างดีนะ เปลี่ยนโซนการเล่นมาอย่าง เอส ซี บี ก็เป็นเปลี่ยนโซนการเล่นขยับขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เค ที บี ก็แนวโน้มดูดี แล้วก็ บี บี แอล ก็ยังกำลังเปลี่ยนเทรนด์จากขาลงสู่ขาขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็มองว่ากสิกรเนี่ยก็เป็นหนึ่งหนึ่งตัวที่ค่อนข้างดูดีเช่นเดียวกันนะครับ
อืมอืมอืมเอ่อดูดูภาพแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรงนี้เกือบทั้งหมดไหมครับ
อืม
ใช่ครับ หลักๆช่วงนี้หุ้นใหญ่มันจะเป็นทรงอย่างนี้ครับ คือฟื้นตัวขึ้นมาเยอะๆนะครับ แล้วก็ลอยอยู่ด้านบน แล้วก็เกิดการย่อตัวเล็กลงเล็กน้อยตามตามตลาดครับ ตามตลาดช่วงนี้ครับ
อืมครับผมไออีกสักตัวครับ
อืม
เอส เอ็น เอ็น พี ครับโค้ชมองไงครับ
ดีครับ ตัวนี้ผมชอบนะ ศรีนานาพรเนี่ย คือกำลังฟอร์มฐานที่ดีเลยนะครับ คือกำลังเบรกนะครับ
อืม
ขึ้นทำ high ใหม่ของรอบนะครับก็
อืม
มีโอกาสที่จะได้เห็นการปรับตัวต่อรอบนี้เป็น side sideway up นะครับคือ
ครับ
ภาพ pattern การแกว่งตัวในทางเทคนิคเขาจะเรียกว่า rounding bottom rounding bottom เป็นแอ่งกระทะนะครับ
อ่า
คือแบบกำลังที่จะกลับตัวในรอบใหญ่นะครับ ก็ใช้ได้ครับ รอบนี้ตัว เอส เอ็น พี ก็มีโอกาสไปต่อไปที่แนวต้านบริเวณ สิบสี่จุดสาม นะครับ
อืมอืมอ้าวตัวของ
อืม
เอส เอ็น เอ็น พี นะครับอ่าอีกสักตัวหนึ่งครับอ่าดูแล้วอย่างวันนี้ตัว K-Bank มองไงครับโค้ช
ไปต่อครับรอบนี้นะครับ KBank เนี่ยถ้าไม่ปิด gap หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดห้า ยังไปต่อ
ครับ
ไปต่ออีกอีกระลอกหนึ่งเลยอีกอีกระยะหนึ่งเลยครับสำหรับตัว KBank ผมว่ายังปรับตัวขึ้นได้ดีต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ครับงั้นนักทุนถามเข้ามาตัวเกานะครับผมแล้วก็ตัว ไอ วี แอล ครับสามารถที่จะไปต่อได้ไหมครับถ้าดูเทคนิคครับ
สวยครับสองตัวนี้สวยนะครับ
อืม
ก็
อืม
ราคาย่อตัวลงมาระยะสั้นสำหรับตัว Gulf Energy นะครับก็ ย่อเพื่อสะสมกำลังเตรียมขึ้นใหม่เช่นเดียวกันนะครับที่ทางหลักแข็งแกร่งอยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะครับย่อลงมารับเล่นรอบได้ ไอ วี แอล เช่นเดียวกันนะครับ ไอ วี แอล แนวโน้มเป็นการกลับตัวในรอบหลักเลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นรูปแบบเอ่อ ไอ วี แอล เนี่ยเป็นรูปแบบ invert head and shoulder นะครับคือเอ่อถ้าผมวัดเป้านะสำหรับตัว ไอ วี แอล ในการขึ้นรอบนี้เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสอง นะครับสำหรับตัว ไอ วี แอล ก็มีโอกาสที่จะได้เห็นการปรับตัวขึ้นต่อนะครับก็ดีทั้งคู่ครับ
ครับ
อืม
เหมือนวันนี้กลุ่ม
ครับ
J มาทั้งกลุ่มเลยอย่าไล่ถามทีละตัวแล้วกันนะฮะ J Mart โค้ชมองไงครับ J Mart
ไปต่อครับเบรกครับเจมาร์วันนี้เบรกเพิ่งเบรกวันนี้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่อยากสนใจ
อืม
follow buy ตามได้นะ สิบหกจุดสามนะครับก็เบรกเบรกมาแล้วนะครับก็เป็นสัญญาณการปรับตัวขึ้นต่อก็มีโอกาสไปต่อนะครับสำหรับตัวเจมาร์
อืม ครับ
แนวต้านถัดไปเนี่ยจะอยู่แถวโซนบริเวณ สิบแปด บาทนะครับถึง สิบแปดจุดแปด นะครับแถวนั้นครับ
ครับ
ครับ
อืมครับ
เจ เอ็ม ทีล่ะครับ
เจ เอ็ม ที เช่นเดียวกันครับ เจ เอ็ม ที ก็ปรับตัวขึ้นต่อตามรอบนะครับคือในรอบยังคงเป็นการขึ้นในระยะสั้นดังนั้นเนี่ยตัว
อื ม ครับ
เจ เอ็ม ที ก็ยังปรับตัวขึ้นต่อไปได้ต่อครับแนวต้านถัดไป ยี่สิบ บาทนะครับ
ครับอีกตัวหนึ่งครับ
ครับครับ
เอส จี ซี ครับโค้ช
เอส จี ซี เนี่ยเอ่อวันนี้เนี่ยมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคือวันนี้มามามาแบบเบรกเลยเป็นแท่งที่เบรกเลยแบบ
อืม
เหมือนจะเริ่มต้นเข้าสู่รอบการขึ้นใหม่ครั้งหนึ่งสำหรับตัว เอส จี ซี นะครับดังนั้นเนี่ยผมก็มองว่ามีโอกาสไปต่อนะครับสำหรับตัวนี้นะครับยังมี upside อีกค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่
ครับ
หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหกศูนย์ เป็นแนวต้านย่อยถ้าถ้ารอบใหญ่นะรอบใหญ่ในทางเทคนิคอะ มองไปที่สองบาทเลยนะ
อื
ดังนั้นเนี่ยผมว่าตัว
อืม
ม
นี้ไปไปได้ไกลครับ
ครับครับ
ครับครับแต่ว่าเอ่อจังหวะของ เอส จี ซี คือซื้อเบรกตอนนี้หรือว่ารอย่อก่อนดีครับ
ซื้อเบรกตอนนี้หนึ่งไม้อีกหนึ่งไม้รอย่อครับเล่นอย่างนี้
อืมครับอ่า
อ่าโอเคอ่ะอีกตัวหนึ่งซิงเกอร์ครับซิงเกอร์
ซิงเกอร์รอบนี้ก็ใช้ได้ใช้ได้นะครับแต่ว่ามันหาจังหวะเข้าไม่ได้คือถ้ากลุ่ม J ผมจังหวะเข้ามันไปไปอยู่ที่ J มานะในทางเทคนิคนะครับคือซิงเกอร์ก็ขึ้นต่อตามรอบแต่ว่ามันมันเป็นระหว่างทางของการขึ้นนะครับ
อืมอืมอืม ครับ
อืมครับ
ครับ
ครับเอ่อมีคุณสมโชคครับโค้ชถามมาตัว ที ที ดับเบิลยู เอ่อควรจะถือเอาปันผลหรือว่ามันมีโอกาสที่จะลงไหมครับ เพราะเดี๋ยวเขาจะมีเรื่องของปันผลเข้ามา
ก็อาจจะมีการ dilute ตามปันผลได้แต่ว่า ที ที ดับเบิลยู ผมว่ากำลังมานะกำลังมานะเป็นหุ้นที่เอ่อรอบกำลังขึ้นอยู่นะครับก็ถือได้ครับถือได้
อืม
ไปได้ผมผมมองว่าน่าจะไปได้แถวสิบบาทนะรอบเนี้ยไปได้แถวสิบบาทไปมีระยะขึ้นนะครับมาแล้วครับก็
ครับ
ก็ทำได้สองแบบนะจะถือก็ได้หรือจะ take profit แถวสิบบาทก็ได้นะครับ
ครับครับ
อืมครับ
มีพี่ธวัชชัยถามหุ้นที่เกี่ยวข้องกับกองทุนวายุภักษ์ดิฟกับ สาม บี บี จะไปต่อไหมครับ
มันเบรกครับนักทุนมัน
อ่
อืม
มันเบรกเลยนะคือคือเบรกมีนัยสำคัญด้วยนะทางเทคนิคอ่ะ
า ดิฟ
ครับ
ก็มีลุ้นกับตัวรอบใหญ่ก็มีลุ้นกับตัวรอบใหญ่แต่ว่า มันมันขึ้นมาค่อนข้างแรงในรอบสั้นดังนั้นเนี่ยผมว่าจะไปไล่ราคาแถวเนี้ยไม่เหมาะสมมันจะเหมาะสม
อืม ครับ
อืมอืม
คนที่มีอยู่ข้างล่างอยู่แล้วแล้วก็เบรกวันแรกๆกับพอได้แต่เบรกมา ตอนแบบแปดจุดอย่าง ดี ไอ อย่าง ดี ไอ เอฟ เนี่ยผมอยากได้แถว แปดจุดสอง อะไรเงี้ยตอนมันเบรกแท่งแรกเลย
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยก็อย่างนั้นจะดีแต่ว่าพอมันขึ้นมาตรงนี้มันเก้าบาทนิดๆแล้วมันมันมันระยะสั้นมันเริ่มตึงแล้วดังนั้นเนี่ยอาจจะมี
อืม
อืม
ย่อสลับนะครับอย่างถ้า สาม บี บี ไอ เอฟ เนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นการแบบขึ้นมาในรอบสั้นคือไม่ให้ไล่ตามใครใครไม่ทันรอย่อดีกว่านะครับ
อืม
ครับ
อ่าอย่าเพิ่งตามนะฮะอย่าเพิ่งตามส่วนตัว
อืมครับ
บี ที เอส Gift เนี่ยหลายท่านถามว่าจะขึ้นตามไหมจริงๆ บี ที เอส เนี่ยเขาสัญญาสัมปทานจะหมดแล้ว
ใช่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 นะครับ
นะครับอ่ะ มีแฟนคุณดีด้าถามตัว ดี โอ ดี ครับโค้ชไปต่อไหมครับสองวันมาแรงแรงสองวัน
ระยะสั้นไปต่อครับเอ่อมา เวลาเล่นหุ้นพวกนี้นักทุนถ้าเจอแรงขายเมื่อไหร่ต้องรีบหนีนะต้องรีบหนีนะเพราะว่าระยะสั้นเนี่ยมันมามาแล้วมาจริงนะครับคือแบบยืนสองบาทได้เบรกต่อทำไฮใหม่นะครับโมเมนตัมมาดีดังนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เห็นการปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับสำหรับตัวตัว
อืมอืม ครับ
ดี โอ ดี นะครับก็รอบนี้ ถัดไป สองจุดแปด ถึง สาม บาทนะครับมีโอกาสที่ได้เห็นการขึ้นแตะระดับดังกล่าวได้ครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับมีถามเข้ามาตัว ที แอล ไอ นะครับผมแนวโน้มเทคนิคเป็นยังไงครับ
ที แอล ไอ เริ่มแผ่วบ้างเล็กน้อยเริ่มแผ่วบ้างเล็กน้อยเพราะว่ามันเข้าใกล้แนวต้านสำคัญเก้าบาทนะครับตรง
ครับ
อืมอืม
นั้นเนี่ย ก็ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีการย่อสลับแต่ว่าย่อมาก็พอเล่นได้ ที แอล ไอ เนี่ยถ้ายังไม่หลุดแปดบาท ถือได้ยาวๆครับเล่นได้ยาวๆ
อืมอืมอืม
ครับอืม
ครับ
อืมอืม
อีกตัวครับ เอ็ม จี ซี ครับ
เอ็ม จี ซี นะครับรอบนี้ก็เอ่อ ต้องบอกว่า sideway ครับ sideway แนวโน้มหลักไม่ค่อยดีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ไม่แนะนำดีกว่านักทุนเพราะว่าแนวโน้มมันยังแย่อยู่ค่ายังต่ำสี่บาทผมว่า เลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนนะครับ
ครับครับครับเอ่อขอถามโค้ชตัวโรจนะนิดนึงครับดูเหมือนว่าวันนี้วอลุ่มมาแต่ราคาก็ยังไม่ไป
ครับ
เออเอาวอลุ่มเริ่มเข้าใช่ครับแต่ราคาก็ก็มาสักพักหนึ่งแล้วนะ
ใช่ใช่
มาสักพักหนึ่งแล้วนะอยู่ในช่วงเริ่มต้นการขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับคือเบรกครับเบรกมามาได้ค่อนข้างดีจุดเข้าของตัวรจนะเนี่ยจะอยู่ที่
อืม
หกจุดสองห้า นะครับใครที่พลาดไปก็ตั้งรอซื้อระดับกล่าวตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างทางของการขึ้นไปได้ต่อครับไปได้ต่อสำหรับตัวรจนะไปได้ถึงรอบนี้อาจจะถึงเจ็ดบาทเลยด้วยซ้ำนะครับ
อ
อื
ื
ม
มครับ
ครับ ครับ มีถามเข้ามาตัว ที พี ไอ พี แอล ครับ สอง สตางค์แต่ลง สี่ สตางค์น่าลงทุนไหมครับ ขอแนวโน้มหนะครับ
ย่อซื้อได้ครับย่อซื้อได้เพราะว่าระยะสั้นมันเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวก็ผมวางแนว stop loss รอบนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด แนวเข้าซื้ออยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ ย้ำย้ำนะครับแนวเข้าซื้ออยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ แนว stop loss อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เล่นได้ครับ
อืม ครับ ครับ มีคุณสุชาติถามเข้ามานะครับ ตัว โอ อาร์ ครับ ซื้อได้ไหมครับ
ว่าตอนนี้ซื้อซื้อไม่ไม่ทันแล้วนะคุณต้องรอย่อต้องรอย่อนะครับก็เดี๋ยวรอดูรอบการสร้างฐานนะครับผมขอสองแนวรับแล้วกันนะครับ
ครับ
สิบหกจุดห้า กับ สิบห้าจุดเจ็ด สิบหกจุดห้า กับ สิบห้าจุดเจ็ด นะครับ โอ อาร์ ใครจะเล่นก็รับเล่นรอบแล้วหลุดหลุดสิบห้าบาทเลิกเล่น
ครับครับพี่มริสาถามตัวทิสโก้ครับโค้ชมองไงครับ
อืมครับ
ก็ไม่ไม่ไม่ให้ไล่แล้วนะคือแบบ คือเล่นอย่างนี้นักทุนใครจะเล่นทิสโก้เนี่ยผมผมเคยบอกไว้ ว่า ถ้าจะเล่นปันผลเล่นถือเล่นรอบ
อืม
ผมขอสามแนวผมขอสามแนวทิสโก้ แนวแรกเก้าสิบสี่ แนวสองเก้าสิบ แนวสามแปดสิบหกจุดห้า จำสามแนวนี้ไว้ดีๆครับแกว่งตรงแถวนี้มาห้าปีไม่ไปไหนเลยสำหรับตัวทิสโก้พอขึ้นใกล้หนึ่งร้อยก็โดนแรงขายใหม่นะครับก็มีแบบปันผลแล้วก็ขายลงมาดังนั้นเนี่ยให้เล่นที่เดิมให้เล่นที่เดิมนะครับก็แนวแรกเก้าสิบสี่แนวสองเก้าสิบแนวสามแปดสิบหกจุดห้านะครับ
อืม ครับ เอ่อมีคุณจตุรงค์ถามตัว เอส ซี จี พี ครับโค้ช แนวรับแนวต้าน
เอส ซี จี พี เอ่อ ก็เด้งสั้นขึ้นมานะเด้งสั้นขึ้นมาคือ แต่ผมยังมองไม่ ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเปลี่ยนเทรนในรอบใหญ่ไหมเพราะว่าเทรนในภาพใหญ่มันถูกกดอยู่ดังนั้นเนี่ยก็ยังต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับก็จะมีแนวต้านรอบนี้อยู่ที่สามสิบบาทเป็นแนวต้านใหญ่เหมือนกันนะครับส่วนแนวต้านสำคัญเลยสำหรับตัว เอส ซี จี เอส ซี จี พี เนี่ยจะอยู่ที่สามสิบสี่นะครับก็
อืม
เดี๋ยวต้องรอดูรอบการขึ้นในครั้งนี้ว่ามันทำได้ดีไหม
ครับ
ถ้ามันทำได้ดีผ่านสามสิบผ่านสามสิบสี่ได้สามสิบสี่บาทได้ถึงจะเป็นการกลับตัวในรอบหลักแต่ว่าถ้าผ่านสามสิบไม่ได้เนี่ยผมก็ ยังต้องระมัดระวังครับ
อืมครับ
ครับ คุณจิตาลีถามตัว เอ โอ ที ครับโค้ชรับได้ที่เท่าไหร่คะ
เอ แอล ที เนี่ยอยากให้รับแถวจุด breakout นะครับ หกสิบจุดเจ็ดห้า นะครับ หกสิบจุดเจ็ดห้า
อืม
หรือตีกลมๆแถว หกสิบ บาทก็ได้ตรงนั้นเนี่ยรับได้ครับ เอ โอ ที
อ่าจังหวะนี้คือไม่ใช่จังหวะที่จะเข้าใช่ไหมฮะ
ต่อราคาอีกหน่อยครับต่อราคาอีกหน่อย
ครับ
อ่าโอเคอีกสักตัวครับ บี เจ ซี ครับโค้ชรับรับได้ไหมจ๊ะ
พอได้พอได้เหมือนกันครับ บี เจ ซี ระยะสั้นถือว่ามาค่อนข้างดี บี เจ ซี นี่คลายแกปนะลงย่อลงมาปิดแกปแล้วเด้งกลับนะ ยี่สิบสามจุดแปด
อืม
นะครับคือดังนั้นเนี่ยก็ใครเล่นสั้นๆไปได้ต่อครับไปได้ต่อก็
อืม
จะมีแนวต้านใหญ่แถว ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ครับผมว่า
ครับ
ครับ
มีโอกาสขึ้นแตะระดับดังกล่าวได้ครับ
ครับมี
ครับผม
มีถามเข้ามาตัว เค เค พี ครับผม
เค เค พี รอบนี้ก็กำลังกลับตัวเช่นเดียวกันแต่ว่าที่มันมันเริ่มตึงๆเพราะว่ามันเข้าสู่โซนไซด์เวย์ในรอบหลักคือแนวต้านห้าสิบบาทแนวต้านห้าสิบบาทเนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญดังนั้นเนี่ยอาจจะติดระยะสั้นนะครับแต่ว่าถ้า break ได้เนี่ยก็
อืมอืม
upside จะเปิดต่อนะครับสำหรับตัว เค เค พี
ครับ
ครับ
คุณคอมถามตัว โอ เอส พี มาครับ มองไงครับโค้ช
ดีครับ โอ เอส พี แต่ว่าอยากให้เล่นจังหวะย่อตัวมากกว่านะครับตอนนี้มัน
อืม
V shape แบบขึ้นมาเต็มรอบแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจ upside อาจจะเหลือน้อยนิดนึงนะครับดังนั้นเนี่ยก็รอย่อดีกว่า ยี่สิบสองจุดเก้า ถึง ยี่สิบสอง บาทนะครับแนวเล่นรอบของของของเราในรอบนี้นะครับ
ครับ
ครับ
คุณมดถามตัว ยี่สิบสี่ ซี เอส ครับมีโอกาสขึ้นไหมครับ
ชอบนะราคาย่อลงมาในแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยตัวนี้ก็เป็นหนึ่งหุ้นที่ ได้เลยได้เลยสี่ สี่จุดสองศูนย์เข้าได้เลยครับ สี่จุดสองศูนย์
อืม
อืม
เอานะครับตัวมิ้นท์ล่ะฮะคุณชนะถามมามิ้นท์จะไปไหมครับโค้ช
ครับ
นี่ผมว่าติดผมว่าติดเพราะว่าตรงแนวต้าน ยี่สิบเก้า สามสิบ เนี่ยเป็นเป็นแนวต้านใหญ่
ครับ
ผมว่าจะต้องติดก่อนแล้วรอดูรอบตั้งฐานถ้าตั้งให้ตั้งฐานไม่หลุด ยี่สิบหก ไปต่อครับ
ครับ
ครับคุณน้ำถามตัว ดับเบิลยู พี เอช ครับมองไงครับ
ตัวนี้ภาพภาพภาพใหญ่นี่ดีภาพใหญ่นี่ดีดีภาพใหญ่ยาวๆเลยดีแบบดีมากๆแต่ว่าช่วงเนี้ยเอ่อประมาณเดือนสองเดือนมาเนี้ยมันพักตัวปรับฐานนะครับก็
อืมอืม
ค่อยๆรับครับค่อยๆรับหรือว่าใครจะเล่นรอบก็เล่นได้แต่ถือยาวไม่มีปัญหาอยู่แล้วตัวนี้
ครับ
อ่าโอเคเอ่อคุณเอ๋ถามตัวปตทสผสะสมได้ไหมคะ
เก็งกำไรได้ครับเก็งกำไรได้แถวนี้โซนโซนแนวรับสุดท้ายแล้วโซนแนวรับสุดท้าย เอ่อจำโซนนี้ไว้ที่ดีครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด
ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับโซนแนวรับสุดท้ายหลุดไม่ได้หลุดเลิกเล่นแต่ว่าลงมาน่าซื้อครับ
โอเค
ครับ
ครับเอ่อมีคุณพานุวัฒน์ถามคิวคอนครับมองไงครับ
อืมคิวคอน ย่อลงมา ที่จุด breakout เดิมนะ นะครับสำหรับตัวคิวคอนนะครับ คือผมมองว่า เอ่อน่าซื้อน่าซื้อสำหรับตัวคิวคอน สิบจุดห้า เนี่ยแนวเบรกเดิม
ครับ
ย่อมา pull back ลงมาเป็นจังหวะในการเข้าซื้อที่ดีภาพใหญ่เป็นการกลับตัว รูปแบบ invert head and shoulder นะครับ
ครับ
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 ครับมีถามเข้ามาตัว เอส ที เอ ครับ
เอส ที เอ ย่อมารับได้ครับ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มเป๋ๆดังนั้นเนี่ยมันจะมีแนวรับสุดท้ายไว้ที่ ยี่สิบจุดสอง หลุด ยี่สิบ บาทเลิกเล่นนะ
อืม
หลุด ยี่สิบบาทเลิกเล่นนะครับ
อืม
แต่ว่าลงมาเยอะๆอย่างเงี้ยเก็งกำไรได้ครับ
ครับแล้ว วี จี ไอ อะครับ
ใจดีครับ ภาพใหญ่ดี แต่ว่ามันมัน มันดีมาระยะหนึ่งแล้วไงนะครับตอนตอนมันเบรกเนี่ยนะคุณถ้าเข้าใหม่ๆแถวสองบาทสองบาทต้นๆเนี่ยผมอนุโลมให้ได้
อืม
แล้วก็ตอนนี้มันถือ run trend อยู่ ดังนั้นเนี่ยจะเหมาะกับคนที่มีอยู่แล้วเราถือต่อ คนที่ยังไม่มีไม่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 ไล่ราคาแล้วครับ ตรงนี้
อืมครับ
ครับ
ขออีกตัวครับขอเอราวัณครับ
เอราวัณช่วงนี้ก็ย่อระยะสั้นกำลังตั้งฐานนะครับ ก็สองแนวรับครับ สามจุดแปดแปด ถึง สามจุดเจ็ดสอง เก็งกำไรได้ครับ
อืมอืมเอานะครับอ่ะสุดท้ายนี้ครับโค้ชมองเอ่อกลยุทธ์
อืมครับ
กับภาพการลงทุนหลังจากนี้ ยังไงครับว่านักลงทุนควรจะ ทุ่มหมดพอร์ตหรือหรือยังไงดีครับ
ผมว่าคือถ้าในในมุมนักเทคนิคนะ ในมุมนักเทคนิคนะ SET Index รอบใหญ่เนี่ย กำลังมาดีเลย
อืม
ผมว่าลงทุนได้ มีสัดส่วนหุ้นเยอะๆได้ช่วงนี้พยายามเก็บหุ้นที่แบบ
อืม อืม
เอ่อย่อตัวลงมานะครับ คืออาจจะไม่ต้องไล่ราคาขนาดนั้นนะครับแต่ว่าหาจังหวะย่อตัวตั้งรับราคาเนี่ยได้เลยนะครับ
ครับ อ่า
คือแบบ ก็ก็เล่นได้นะครับ คือ ถ้าสัดส่วน ในพอร์ตเนี่ยคือ จะบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็เดี๋ยวจะมั่นใจไป <laughs> ก็
<laughs>
ก็แบบสัก เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ครับ
ครับ อ่า
ว่ารอบนี้
ก็เน้นเน้นหุ้นตัวใหญ่ๆไว้ก่อนถูกไหมฮะที่เป็นเป้าหมายสำคัญ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับผม
โอเคครับวันนี้ขอบคุณโค้ชบาสมากนะครับ
อืม
ได้ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ